ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนะครับ เพื่อนๆอย่าทิ้งนะครับ เราอาจจะรวยได้นะครับ กับลอตเตอรี่ที่เราไม่ถูกรางวัลกับรัฐบาล อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ งวดนี้รวยกับ Shopee นะครับ มีรางวัลให้เราลุ้น 2 งวดของทุกเดือนเลยนะครับ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะเคยเห็นนะครับ แต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าลอตเตอรี่ที่เราไม่ถูกรางวัลเราสามารถเอามาลุ้นกับ Shopee ได้นะครับ เราไปดูกติกากันเลยครับเพื่อนๆ ลุ้นรางวัลง่าย ๆเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆมีลอตเตอรี่ที่เพื่อนๆไม่ถูกรางวัลนะครับ คล้ายๆกับรัฐบาลเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็จะมาลุ้นสองงวดเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นงวดที่หลังจากที่ว่าลอตเตอรี่รัฐบาลออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆ รอบลุ้นรางวัลวันที่ 1 เราสามารถกรอกเลข 6 ตัวได้นะครับ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะครับ ตั้งแต่ 16 นาฬิกาของวันที่ 1 สิ้นสุดถึง 23นาฬิกา59 ก็คือเที่ยงคืนนะครับของวันที่ 5 และงวดที่ 16 ก็เหมือนกันนะครับ กรอกได้ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 20 หมดเวลาตอนเที่ยงคืนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ประกาศผู้โชคดีวันที่ 8 เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ชิงรางวัลใหญ่เวลา 2 ทุ่มของงวดที่ลงทะเบียนวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะครับ ส่วนงวดวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 ประกาศผลวันที่ 23 นะครับ แล้วก็ชิงรางวัลใหญ่เวลาเดียวกันเลยนะครับ ในการแจกรางวัลของ Shopee นะครับ เขาจะมีการแจกทั้งหมด 50 รางวัลนะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะครับ ถึงเราไม่ถูกจากรัฐบาลเราอาจจะถูกกับ Shopee ก็ได้นะครับเพื่อนๆ เขาจะนับจากผู้ที่กรอกรางวัล 10,000 20,000 30,000 นะครับ ก็คือทุกๆ 10,000 ก็คือผู้โชคดีที่ได้รางวัลทั้งหมด 50 คนนะครับ จะได้รับสร้อยคอทองคำหนัก 1 สลึงนะครับ แล้วเขาก็จะเอาผู้ที่ถูกรางวัล 50 คนนี้นะครับ ก็คือให้มีการโทรเข้าไปหาเบอร์ที่ให้ไว้ ใครเป็นผู้ที่พนักงานรับสายนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเงินล้านอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ ง่ายๆนะครับ เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็โหลด Shopee มันลงมาได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนคนที่ยังไม่มีแอปนี้นะครับ สมัครเสร็จเราจะเข้ามาหน้าแรกนะครับ เราก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับ เพื่อนๆกดไปที่รูปเงินได้เลยนะครับ กดไปที่อันแรกเลยนะครับ ที่เขียนว่ารวยแจก 1 ล้านบาทนะครับ แล้วพอเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็กดไปที่กรอกเลขได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็กรอกเลขลอตเตอรี่ 6 ตัวของเพื่อนๆที่ไม่ถูกรางวัลได้เลยนะครับ ถึงเพื่อนๆไม่ถูกรางวัลกับรัฐบาลนะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลกับ Shopee ก็ได้นะครับ แล้วก็เราจะมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ก็จะเป็นท่านจะเป็นรอบวันที่ 8 นะครับ แล้วก็วันที่ 23 นะครับ เพื่อนๆสามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ เพื่อให้แจ้งเตือนนะครับ หรือเพื่อนๆจะเข้ามาเช็คเองก็ได้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครั้งต่อไปจะเอาคลิปที่มีสาระนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์กับเพื่อนๆ เอามาลงให้อีกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาลงรายละเอียดในการลุ้นเงินล้านให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ มันจะได้ไปแจ้งเตือนกับเพื่อนๆนะครับ พอลงคลิปวิดีโอใหม่ งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ